ถ้าเขย่างวงเขย่างวงเขย่างวง หมุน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 โอ้หมุนหมุนหมุน มีเสียงครับวันนี้ครับโอ้ขาลัง สวัสดีแม่ FC นะครับผม ดูกันครับว่าวันนี้น้องดาวเป็นอะไรอีกแล้วครับ โอ้ คุณน้องอาจารย์ตอนนี้รถก็เคลื่อนมาแล้วนะครับแม่ FC ครับ ดูครับน้องดาวเห็นรถครับถึงใจเพื่อนหลายครับ เห็นรถครับเห็นรถครับ มีเสียงครับวันนี้ครับโอ้ขาหลัง โอ้รับขาหลังครับ ครับ สี ถ้าว่ามีเสียง ติดที่เรานะครับ ตกมาหนึ่งแล้วครับตกมาพ่อเดินมาแล้วพ่อเดินมาเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว โอ้โห ท่าอะไรนะ ท่าอะไรครับท่าอะไรครับท่าอะไรครับ ท่าอะไรโอ้โห เดินเริ่มเข้ามาใกล้น้องดาวเริ่มจะเห็นแล้วเริ่มจะไม่เล่นแล้วนะแม่พี่ ดูครับ ยื่นเอาอะไร ดูโหหล่อมากครับดูหล่อมากครับ ยิ้มหล่อมากครับน้องดาวครับ เดินมาแล้วจ้ะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ทำอะไร เห็นรถนะน้องดาวยืนดูรถนะแม่เสียบ เจ้าเขาไปเล่นแถวนั้นนะแถวรถนะ มีใจเป็นไรครับน้องดาวครับ เอ้า ขึ้นเปล่าจะไปแห่ไหมเจ้าวันนี้จะไปแห่ไหม โอ้โหจะไปน้องดาวบอกครับโอ้โห โอ้โหขนาดทำอย่างนี้ก็หล่อนะแม่เพียบ คันครับคันครับ พี่หลงก็ เห่าใครก็ไม่รู้ครับดวงดาวโอ้ขาหลังโชว์อีกแล้วโอ้ยโอ้ ถ้าเขย่างวงเขย่างวงเขย่างวง โอ้หมุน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 โอ้หมุนหมุนหมุน โอ้ยน้องดาวนะครับ หมุนครับหมุนครับ ดาวหมุนครับดาว หนึ่งสองช่ำเชาะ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  โชว์พี่ปื้มว่าโอ้โหยิ้มหล่อมากนะครับเวลายิ้มนะ หล่อมากนะแม่จีโอ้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  ฟัง ฟัง นั่นแหละกล้วยไม่ไหนนะ อ๊บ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 นั่นแหละเอาโยนให้ดาวหน่อยอีกสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวรอน้องเล่นก่อน เออเออ เออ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  ชอบชอบชอบโอ้ โอ้ ยฝึกเที่ยวหลินยี่ครับฝึกเที่ยวหลินยี่ครับโอ้นั่งนั่งนั่ง โอ้นั่งนั่งนั่งโอ้โห หล่อมากครับหล่อมากครับโอ้ โหเห็นกล้องพี่ปื้มทีไรทำคอนเทนต์ให้พี่ปื้มนะครับน้องดาวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยนอนลงนอนลงนอนลง โชว์งูเขียวโอ้โห โชว์งูเขียวโชว์งูเขียวอ๊บอ๊บ ยิ้มหล่อๆครับแม่พี นี่ครับสัตว์คู่บุญเขานะครับน้องหลงนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยพี่หลงพี่หลงไปหาน้องดาวหน่อยเร็ว โอ้โห ระวังขาหลังนะพี่หลงนะ ดูครับท่าอะไรครับท่าอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะปีนขึ้นไปเอาใบไม้นะครับ อึ๊บอึ๊บดูครับดูครับเขาทำอะไรครับ ทำอะไรครับเห็นพี่หลงแล้วเห็นพี่หลงแล้วทำไง นี่ครับดูเห็นพี่หลงแล้วขาหลังขาหลังอาจ๊ะ เห็นพี่หลง เห็นพี่หลงจะทำขาหลังใส่นะครับวันนี้น้องดาวอารมณ์ร้อนนะครับ วันนี้อารมณ์ร้อนนะแม่เสียบ มาเร็ว เพลงน้องดาวมาแล้ว ดาวครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพลงน้องดาวมาแล้วเพลงน้องดาวมาแล้ว ดาวเพลงน้องดาวมาแล้วเร็วๆปึ๊บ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  เต้นเร็วเต้นดาว เต้นโชว์หน่อยเร็ว เต้นโชว์หน่อยฮึบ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  น้องดาวนะครับ โอ้ยยืนฟังนิ่งเลยเพลงตัวเองนะครับ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยครับ โอ้ดูทางนู้นดูทางนู้นดูทางนู้นโอ้ โอ้โหทางนู้นก็ปีนทางนี้ก็โอ้โห ไม่รู้จะดูใครนะครับแม่ซีครับเป็นดาราโอ้โอ้โอ้โชว์หน่อยเอาโชว์หน่อยเอาโอ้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 ยถ้าโกรธในอดีตนะแม่ซีครับ เพื่อนถ้าอย่างนะป้าถ้าเครียดป่ะ ถ้าโกรธนะถ้าโกรธนะครับ โกรธร้ายอ้วนโกรธอะไร กลัวพ่อไม่ให้ไปด้วยเหรอไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่นะพ่อเรือนจะพาน้องดาวไปอยู่ โอ้โหพักพักพักครับพักครับ พักครับพักครับ พ่อเรือนจะพาไปอยู่ไม่ต้องรีบพ่อเรือนเตรียมของก่อนน้องดาว โอ้โห อย่านะพ่อพาไปนั่มครับอย่านะพ่อพาไปนั่ม มาแล้วครับไปทำอะไรครับเอาโชว์หน่อยเร็วอ้วน อ้วนโชว์หน่อยเร็วเร็วเร็ว โชว์หน่อยเร็ว อยากไปครับอยากไปครับเห็น น้องๆเขาเตรียมของกันนะครับน้องดาวกลัวไม่ได้ไปด้วยนะครับแม่ซี <laughs> ดูครับเครียดเครียดเครียดโอ้ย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 เครียดเครียดเครียด เครียดครับแม่พี่เครียดครับโอ้ยอ้วนอ้วนโกรธครับแม่พี่ฮึบฮึบฮึบโอ้ สั่นหัวนี่ไปทั้งตัวน้องดาวนะครับ ดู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  นี่นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ กำลังขนหญ้านะครับขึ้นไปเพื่อเตรียมไป งานแห่นะครับ แล้วก็มีแมลงโม้แถวนี้นะครับไม่ทำงานพูดอย่างเดียวนะครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ <laughs> หยอกครับแม่ปี นี่ครับดูดูเอาเร็วเร็ว น้องม่อนน้องเกลือ เกลือเกลือม่อนไปเอาหญ้ามาอีกทีเร็วๆ ไปเอาหญ้ามาให้น้องดาวอีกเร็วดูนะ โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นไปเก็บเหรียญโปรยทานใช่ไหมนี่ เก็บเหรียญโปรยทานใช่ไหมดูดูครับดูครับโอ้เอาเร็วๆส่งเร็วๆส่งเร็วๆมาเร็วๆเกลือเร็ว